นี้ปะ ได้ปะ
ได้ สบายมากครับ เอาแล้ว ว่าแต่คุณนัทสึกับคุณไฮแกไม่ได้ไปด้วยครับ
ก็เดี๋ยวเขาตามไปไง เผื่อนายขับมอเตอร์ไซค์ไม่แข็งอ่ะ พวกเขาจะได้ตามไปเก็บนายทัน
เก็บเลยเหรอ โอเค
ได้ปะ
ได้ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณเชียงด้วยครับ
เฮ้ย กุญแจดิ
คุณแจ
อะไรนะเอ้ย กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะตายแน่ พุทธ เป็นไรฝันกลางวันเหรอ
ไม่ผมแค่คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย ว่าแต่ ที่นี่ดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
ใช่ ที่เนี่ย ช่างงดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ และแถมยังเป็น Unseen Thailand ด้วยนะ
มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมีเต็มมุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร
เขาเล่ากันว่าที่เนี่ยเคยมีชาวเวียดนามอพยพหนีภัยสงครามมาขึ้นฝั่งที่นี่